بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم เรามาศึกษาเรื่องการละหมาด ความสมบูรณ์แบบในการละหมาด ความสมบูรณ์แบบในการละหมาด ที่ผ่านมาก็คือการอาบน้ำละหมาดใช่ไหม การอาบน้ำละหมาดและก็ความรู้ วันนี้ เครื่องแต่งกาย ความสมบูรณ์ของมันมีอยู่ในสามประการ เครื่องแต่งกาย หนึ่งจะต้องเป็นเครื่องแต่งกายที่ศาสนาอนุญาต คำว่าเครื่องแต่งกายที่ศาสนาอนุญาต ก็คือ ได้มาด้วย ความสุจริต ไม่ลักขโมยมา ไม่เอาของใครมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เครื่องแต่งกายที่ศาสนาอนุญาต ได้มาด้วยกับฮาลาลเป็นที่อนุมัติ จากอัลลอฮ์ สอง จะต้องสะอาดจากนายิสที่ศาสนาไม่อนุโลมให้ นายิสบางอย่าง ศาสนาอนุโลม นะเช่น เขาเรียกว่าขี้แมงวัน ขี้แมงวันที่มันเป็น กับเสื้อขาว กรุงเทพเรียกเหมือนกันไหมขี้แมงวันไหม
จุดแดง
เสื้อขาวที่มีจุดดำๆใส่ไปนานๆมันมีจุดดำ
ๆจุดลา
ฮะจุดราใช่เขาเรียกขี้แมงวัน กรุงเทพไม่ได้เรียกขี้แมงวันใช่ไหมแต่ภูเก็ตเขาเรียกขี้แมงวันนะ แบบนั้นไม่มีปัญหา นายิสก็คือสิ่งโสโครกแต่ถ้ามันเล็กน้อย ศาสนาก็อนุโลมให้เช่น เราเป็นฝีเป็นหนอง มีน้ำออกมานิดๆหน่อยๆออกมาไม่เยอะ ไม่ได้เป็นเลือด ออกเป็นน้ำเล็กๆน้อยๆถือว่าอนุโลม นะ มีใช่ไหมพวกฝี พวกสิวบางทีมีน้ำออกมาเล็กน้อยๆไม่เป็นไรนะอืม แต่นายิสที่ศาสนาไม่อนุโลม เช่น อุจจาระ ปัสสาวะ ของคนและสัตว์ อุจจาระสัตว์ ไก่อุจจาระไก่ ปัสสาวะแมว สมมุตินะ อุจจาระของเรา ปัสสาวะของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ เป็นนายิสที่ศาสนาไม่อนุโลมให้ ดังนั้น การที่เราแต่งตัวแต่งกายเข้าละหมาด จะต้องใส่ใจด้วยว่าเครื่องแต่งกายที่เราแต่งไปนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ เครื่องแต่งกายที่เราแต่งไปนั้นมันคืองานอะไร นะ ถูกไหม ไปหาผู้ว่า กับการเข้าหาอัลลอฮ์ คนละเรื่อง ในการแต่งกาย แต่ในกรณีของการเดินทางเป็นที่อนุโลมให้ แต่ที่ดีที่สุด ให้เตรียมชุดละหมาดเอาไว้ เผื่อชุดที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน อาจจะมีนายิส ติดอยู่ที่เครื่องแต่งกายโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นจะต้องสะอาดจากนายิสที่ศาสนาไม่อนุโลมให้ สาม จะต้องเป็นเครื่องแต่งกายที่สอดคล้องตรงกับเครื่องแต่งกายที่ท่านนบีสั่งใช้เห็นไหม เช่น ต้องมีความสะอาดและสามารถปกปิดเอาเราะห์ได้อย่างสมบูรณ์ ดีที่สุดแล้ว นะ เครื่องแต่งกายจะต้องปกปิดเอาเราะห์ สำหรับผู้ชายก็คือเหนือสะดือ เลยหัวเข่าลงไป ผู้หญิงก็ เฉพาะใบหน้ากับฝ่ามือ ที่ไม่ต้องปกปิดในขณะละหมาด เท้า ใส่ถุงเท้าหรือผ้าละหมาดผู้หญิงปิดเอาไว้ นะอันนี้คือผู้หญิง ดังนั้นเครื่องแต่งกาย ศาสนาไม่สนว่า ราคาแพงหรือถูก แต่เครื่องแต่งกายที่แต่งในละหมาดนั้นจะต้องปกปิดเอาเราะห์ได้ เป็นเครื่องแต่งกายที่สะอาดจากนายิสเป็นเครื่องแต่งกายที่ไม่ได้ลักขโมยใครมา ได้มาอย่างฮาลาล นะ เครื่องแต่งกายที่สมบูรณ์ปกปิดเอาเราะห์ได้ปกปิดหัวไหล่ ศีรษะและอื่นๆและเครื่องแต่งกายของเรานั้น จะต้องไม่ปะปนกับลักษณะความตะกับบร ก็คือ แต่งกายเพื่อ แสดงออกถึงความเย่อหยิ่งจองหองลำพองตน ก็คือ แต่งเข้าเฝ้าอัลลอฮ์มิได้แต่งไปเพื่อแสดงออกถึงความมั่งมี แสดงถึงความร่ำรวย แสดงออกถึงคนละชนชั้น นั่นคือการแสดงออกถึงความตะกับบร เป็นการเย่อหยิ่งจองหองความลำพองตนและการโอ้อวดห้าม เครื่องแต่งกายที่ไปละหมาด อย่าโอ้อวด อย่าทะนงตนอย่าลำพองตน คิดว่าเครื่องแต่งกายของตัวเองเหนือกว่าคนอื่นมีความประเสริฐกว่าคนอื่นแต่จริงๆแล้ว ผลงานของการละหมาดเท่านั้น ไม่มิได้วัดกับเครื่องแต่งกาย วัดผลงานวัดหัวใจ วัด ความบริสุทธิ์ใจ มิได้วัดกับเครื่องแต่งกาย นี่คือเครื่องแต่งกายที่ เราจะต้อง พิถีพิถันนะครับในการทำให้การละหมาดของเรานั้นมีความสมบูรณ์เห็นไหม ยังไม่เข้าละหมาดเลย ต่อไปนะครับ สี่การละหมาดในเวลา ความสมบูรณ์ของมันมีอยู่ในสามประการ หนึ่ง สายตาของท่านเหลือบมองสิ่งที่บ่งบอกถึงการเข้าเวลาละหมาดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น ดวงอาทิตย์ เงาของดวงอาทิตย์ สังเกตว่าตะวันคล้อยหรือยัง สังเกตนาฬิกาก็คือสายตาของเราเนี่ยเช็คอยู่ตลอดเวลาว่ามันเข้าเวลาละหมาดหรือยัง นี่คือสายตา สองหูของท่านจะต้องคอยสดับฟัง สิ่งที่เป็น อาลามัตสิ่งที่เป็นเครื่องหมาย บ่งบอกถึงการเข้าเวลาละหมาด เช่น เสียงอาซาน บ่งบอกถึงการเข้าละหมาด สมัยก่อนเสียงกลองใหญ่ บ่งบอกถึงการเข้าละหมาด เสียงไก่ขัน ช่วง เช้าเสียงไก่ขัน และอื่นๆนะ นี่คือ ละหมาดในเวลา สามหัวใจของท่านจะต้องไตร่ตรองถึงข้อสัญญาของอัลลอฮ์ ที่จะทรงประทานผลบุญแก่ผู้ที่ทำการละหมาดเมื่อเริ่มเข้าเวลา ประเสริฐที่สุด ละหมาดเมื่อเข้าเวลาละหมาดเลย นะ หัวใจของเราจะต้องไตร่ตรอง สัญญาของอัลลอฮ์บอกว่า ประเสริฐที่สุดก็คือการละหมาดเริ่มเข้าเวลา และไตร่ตรองถึงความผิดบาปของผู้ที่ทำการละหมาดนอกเวลาของมันและอื่นๆ หากเราพิจารณาหากเราไตร่ตรองแล้ว อะไรที่เป็นผลดีกับเราเราก็ควรที่จะกระทำมัน สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราเราก็ละทิ้งมันไปนะครับนี่คือ การจะทำให้ละหมาดของเรานั้นมีความสมบูรณ์แบบ ค่อยต่อในครั้งต่อไปวัลลอฮุอะลัม